เวลาเราหยิบขึ้นมานะครับพระรุ่นนี้นะครับ เราจะสังเกตนะครับเนื้อนะฮะของพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ เป็นพระที่เนื้อละเอียดนะครับ เนื้อละเอียดนะครับ แต่นะครับแต่มีกรวดเห็นไหมครับ เนื้อละเอียดแต่มีกรวดนะครับ นี่เนื้อละเอียดแต่มีกรวดนะครับ เนื้อละเอียดแต่มีกรวดเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เนื้อละเอียดแต่มีกรวดนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เวลานะครับพระองค์นี้นะครับ ผ่านการใช้เนี่ยนะครับ โดนสัมผัสเนี่ยนะ เนื้อนะครับจะจัดนะครับ เนื้อจะจัดเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับโดนสัมผัสนะฮะหรือว่าผ่านการใช้จะจัด ส่วนลึกขององค์พระเนี่ยนะครับ จะแห้งนะครับจะแห้งเห็นไหมครับ จะแห้งเห็นไหมครับนี่มีกรวดนะครับ แล้วก็แห้งนะครับนี่เห็นไหมครับเนื้อละเอียดนะฮะแต่เวลาโดนสัมผัสเนี่ยนะครับ พวกพระกุเนี่ยนะฮะจะจัดมากๆเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าพี่ๆที่ดูพระเนาะเห็นเนื้อจัดอย่างนี้เห็นไหมฮะ เวลาจัดแล้วจะฉ่ำนะครับมีกรวดนะฮะฉ่ำมีกรวด แต่บริเวณนะครับที่ไม่โดนนะฮะไม่โดนสัมผัสนะแห้งๆนะฮะจะแห้งมากๆนะครับ เห็นไหมครับ แห้งนะครับนี่เนาะ นี่จัดนะครับจัดแห้งนะครับ องค์นี้นะครับเขาเรียกว่า ขุนแผนนะฮะกรุวัดมณเฑียรเนาะพิมพ์ซุ้มขีดนะครับ ซุ้มขีดก็ขีดขึ้นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เนื้อแห้งนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ อาจารย์ผมบอกมานะครับ พระขุนแผนเนี่ยนะครับกรุวัดมณเฑียรเนี่ยนะครับ มักจะนะส่วนใหญ่นะเทคนิคลับเลยนะมักจะนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสีแดงๆเห็นไหมครับแห้งๆนะครับ นี่นะครับมักจะลงชาตินะครับ มักจะลงชาตินะชาติแดงๆนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ชาติพวกนี้นะครับ ต้องแห้งนะฮะต้องเกานะครับ ต้องแห้งต้องเกานะองค์นี้ลงหลังก็ลงเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ดูนะครับความคมนะครับนี่ความคมของแม่พิมพ์เห็นไหมครับ เวลา พระเนี่ยถอดนะฮะจะเบลอจะตื้นนะฮะองค์นี้ขนาดเป็นพระที่กดไม่ลึกนะฮะแล้วก็สึกผ่านการใช้นะฮะยังเห็นความคมนะครับนี่ความคมแบบนี้นะครับ นี่ ลั่นแห้งนะครับแห้งนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ พระขุนแผนนะครับกรุวัดมณเฑียรนะฮะสำหรับพี่ท่านใดนะครับ ที่มีก็ยินดีรับเช่านะครับ